นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ย้ำว่างบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนมีอยู่แล้ว จะใช้งบประมาณในส่วนของเงินกู้ หากไม่เพียงพอจะมีงบกลาง จึงไม่กังวล พร้อมยืนยันว่ามีเบี้ยเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย เพราะทุกคนถือเป็นผู้เสียสละ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ ส่วนกรณีที่ท้องถิ่นต้องการจัดหาวัคซีนนั้นขึ้นอยู่กับศบค ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ทำตามในสิ่งที่รับมอบหมาย และที่ผ่านมาไม่มีปัญหา แต่หากมีข้อขัดข้องก็จะทักท้วงไปยังศบค ส่วนท้องถิ่นที่ต้องการจัดหาวัคซีน กระทรวงสาธารณสุขก็ไม่กังวลว่าจะกระทบกับการกระจายวัคซีน ทั้งนี้ยืนยันว่าวัคซีนที่กระทรวงสาธารณสุขจัดหาจะไม่มีเหลือแน่นอน แม้ประชาชนจะฉีดวัคซีนทางเลือก เพราะตอนนี้มีการฉีดวัคซีนทุกวัน
คนที่จะฉีดวัคซีนต้องทำแผนมา ไม่ใช่เราส่งไปนะ สมมุติว่าสถานีที่ไหนก็ตามบอกขอมา 50,000 ชุดเราก็บอกเราส่งไป 50,000 ชุด โดยไม่ตรวจสอบไม่เขาต้องเสนอมาว่าแต่ละวันก็ฉีดเท่าไหร่ฉีดยังไง แล้วเขาก็ต้องทำแผนมา ถ้าสมมุติเราส่งไปแล้วเขาเหลือมากๆ วันรุ่งขึ้นเราก็ไม่ส่ง เขาต้องทำบัญชีทุกวัน เหมือนที่คุณธนาธรแนะนำอ่ะเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ต้องแจ้งให้ทราบมันมีอยู่แล้วทำอยู่แล้วนะครับ ก็ดีตรงกันเห็นตรงกันจะได้ไม่ต้องมาว่ากัน
นายอนุทินกล่าวว่าหน่วยงานต่างๆที่ต้องการขอรับวัคซีนต้องทำแผนระบุรายละเอียดการฉีดวัคซีนอย่างชัดเจน ส่วนการฉีดวัคซีนให้เด็กต่ำกว่า 18 ปีนั้น จะต้องเจรจาการจัดซื้อวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์ เพราะยี่ห้อดังกล่าวได้รับการรับรองคุณสมบัติว่าสามารถฉีดให้เด็กที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป รวมถึงรัฐบาลจะต้องศึกษาคุณสมบัติและจัดหาวัคซีนที่สามารถฉีดให้กับเด็กแรกเกิดได้ด้วย ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน